ถ้าได้เงินมานะ เราจะได้นั่งรถตากแอร์เย็นๆ ไม่เหมือนทุกวันเนี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดร้อนจะตาย
จ้ะงั้นฉันไปก่อนนะพี่ พี่เงินเราขาดตั้ง20,000อะถ้าแบบเนี้ยเราก็ออกรถไม่ได้สิ
ก็ไปหายืมเอาสิ
จะไปหายืมใครที่ไหนกันล่ะเศรษฐกิจแบบเนี้ยใครเขาจะให้เรายืม
ก็ลินไง พี่ได้ข่าวว่าเขาอะถูกลอตเตอรี่ได้ตั้งหลายแสนแน่
เดี๋ยวฉันลองไปยืมดูแล้วกันนะพี่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
ได้อยู่แล้วแหละ เธออะเป็นญาติเขานี่
เดี๋ยวลองไปยืมดูแล้วกัน
ถ้าได้เงินมานะ เราจะได้นั่งรถตากแอร์เย็นๆ ไม่เหมือนทุกวันเนี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดร้อนจะตาย
จ้ะงั้นฉันไปก่อนนะพี่
รีบๆไปเลย
ลิน
คะ มีอะไรหรือเปล่าคะพี่หลิว
พี่ว่าจะมายืมเงินลินสัก20,000น่ะ
โหพี่ตั้ง20,000เลยนะ
ใช่เดือนเนี้ยพี่หมุนไม่ค่อยทันไหนจะค่าเทอมลูกอีก
แต่ลินไม่ค่อยสะดวกให้อะพี่
ลินเราก็ญาติกันแต่ก่อนน่ะพ่อแม่ลินลำบากอ่ะพ่อแม่พี่อ่ะช่วยครอบครัวลินตลอดเลยนะนี่ลินจะใจดำไม่คิดจะช่วยพี่หน่อยหรอ
ก็ได้ค่ะ ถือว่าเห็นแก่หลานแล้วกันนะคะ แล้วนี่พี่จะคืนลินเมื่อไหร่อ่ะ
สิ้นเดือนนี้แหละถ้าเงินเดือนพี่ออกอ่ะพี่จะรีบมาคืนลินเลยนะ
ก็ได้ค่ะ แล้วนี่พี่จะให้ลินโอนเข้าบัญชีไหนอะคะ
เดี๋ยวพี่ส่งหมายเลขบัญชีไปในไลน์ให้นะ
ได้ค่ะได้
ขอบใจมากนะจ๊ะน้องลิน
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นพี่กลับก่อนละ
ค่ะ
ว้าว
เอาไปเอารถใครมาขับเนี่ย
ไปออกรถมาน่ะรถพี่สวยไหม
สวยสวยสวย
จ้างั้นพี่ไปก่อนนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปหานะตอนเย็นนะ
จ้า
มาลองรถใหม่หน่อย อืม
พี่บาว
เอาว่าไง
ช่วงนี้เห็นพี่หลิวกับพี่พงษ์ไหม
เมื่อกี้เห็นเขาเพิ่งขี่รถเข้าบ้านไปอ่ะ
อืม
เออแล้วอีกอย่างนึงเนี่ย
หืม
เห็นเขาไปออกรถใหม่มาเนี่ยรู้หรือยังเนี่ย
จริงเหรอ
เป็นรถสี่ประตูน่าจะมือสองนี่แหละไม่รู้ข่าวอะสิเนี่ย
อืมขอบใจมากนะ งั้นเดี๋ยวลินขอตัวก่อน
เออโอเค
พี่หลิว
ลินมาหาพี่มีอะไรหรือเปล่า
ก็เรื่องเงินที่พี่ยืมไปนั่นแหละ แล้วนี่ รถใหม่พี่เหรอ
ใช่ พี่เพิ่งออกรถมา2-3 วันน่ะ สวยไหม
แล้วทำไมพี่มีเงินออกรถ แต่ไม่มีเงินคืนลินน่ะ
ก็ตอนเนี้ยพี่ไม่มี พี่เอาเงินไปออกรถหมดแล้วไง
แล้วทำไมไม่บอกลิน ลินอุตส่าห์โทรหาพี่ พี่ก็ไม่รับไลน์ไปพี่ก็ไม่ตอบ
โทรศัพท์พี่อะตกน้ำเอาไปซ่อมยังไม่ได้เลยเนี่ย
แล้วนี่สรุปพี่จะคืนเงินลินเมื่อไหร่
สิ้นเดือนนี้แหละคืนแน่นอน
อีตอนยืมพี่ก็พูดแบบเนี้ย จะคืนจริงใช่ไหม
จริงสิ ลินไม่ต้องห่วงหรอก เงินแค่20,000น่ะ
อืม รีบหน่อยนะ ลินน่ะจำเป็นต้องใช้เงิน คนจำเป็นต้องใช้อ่ะ
เงินแค่20,000ทำมาเป็นทวงถึงที่บ้าน วันหลังฉันจะไม่ยืมอีกละ